ปัญหาและอุปสรรคของงานฐานรากสำหรับบ้านทาวน์โฮม ปัญหาของงานฐานรากสำหรับบ้านทาวน์โฮมเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือการลงเสาเข็ม การลงเสาเข็มเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าติดท่อติดถังสุขาภิบาลต่างๆของโครงการเนี่ยเราก็ต้องมีการขยับเขยื้อนนะครับหรือไม่ถ้าเราลงเสาเข็มได้แล้ว ในกรณีที่การวิ่งคาน ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ คือเราจะเห็นท่อเนี่ยเยอะมากๆ ทางคุณลูกค้าหลังนี้นะครับซื้อบ้านทาวน์โฮมติดกัน 2 หลัง จึงทำให้ระบบสุขาภิบาลต่างๆ หรือในส่วนของการต่อเติมเนี่ยต้องเพิ่มเป็นคูณ 2 ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าเป็นท่อน้ำทิ้งเนี่ยขนาด 4 นิ้วเนี่ยจะเห็นอยู่ที่ประมาณ 12 หลุมเลย หรือ 12 ท่อน้ำทิ้งนั่นเอง จึงทำให้การวิ่งคานเนี่ยมันจะวิ่งไม่ได้ เราจึงต้องเปลี่ยนเป็นการวางเหล็กพื้น 2 ชั้นแทน การวางเหล็กพื้นนะครับ เหล็กพื้นชั้นแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นเหล็ก RB9 ทั้งหมดเลย ส่วนเหล็กพื้นชั้นที่2เนี่ยเราจะใช้เป็นเหล็ก DB12 ผสมกับเหล็ก RB9 ระยะแอดมาตรฐานเลยก็คือระยะแอดอยู่ที่ประมาณ 15 เซน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการหนุนลูกปูน จะทำให้เวลาเราเทพื้นเนี่ยตัวปูนเนี่ยมันจะได้อมเหล็กได้มากที่สุด ถ้าไม่มีลูกปูนเนี่ยไม่ได้ผมไม่แนะนำผมแนะนำให้มีลูกปูนไว้จะดีกว่า ลูกปูนเนี่ยผมก็จะหนุนไว้ทั้ง 2 ชั้นเลย ชั้นแรกเนี่ยจะต่ำนะครับประมาณสัก 5-10 เซนโดยประมาณ ชั้นที่2เนี่ยก็โดยประมาณสัก 10 เซนประมาณนี้เลย เราก็จะหนุนทั้งชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 และเราจะเทพื้นหนาประมาณ 20 เซนในกรณีที่วางเหล็กพื้น 2 ชั้นนะครับผมเนี่ยจะเทหนาให้ประมาณ 20 เซนและอุปสรรคต่อมาก็คือถ้าบ้านใครเนี่ยที่อยู่ติดกับรั้วโครงการที่เป็นรั้วสูงแบบนี้นะครับก็จะมีรั้วโครงการที่เป็นรั้วสูงกับรั้วระหว่างเพื่อนบ้านเนี่ยจะรั้วไม่ได้สูงมากก็ประมาณสักเมตร20ถึงเมตร50โดยประมาณ แบบนี้จะเป็นรั้วสูงก็คือว่าหลังบ้านเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในโครงการก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งหรือว่าจะเป็นบ้านส่วนตัวที่อยู่ข้างนอก อุปสรรคเลยก็คือว่าจะมีคานของรั้วโครงการอยู่ก็จะเป็นคานเนี่ยหนาประมาณสัก20-30 เซนโดยประมาณนะครับ และทีเนี้ยเวลาเราจะต่อเติมบ้านเนี่ยเราไม่สามารถนำสิ่งของวัสดุเนี่ยอย่างเช่นว่าเหล็กพื้น หรือว่าการก่อผนังชิดรั้วโครงการเนี่ยอันนี้คือผิดไม่แนะนำนะครับ จะทำให้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดการทรุดตัวขึ้นมา จะทำให้รั้วโครงการสามารถทรุดตัวลงมาได้ และเราจะเกิดความเสียหายในส่วนของการต่อเติม และก็รั้วเราก็ต้องมาซ่อมรั้วให้กับทางโครงการอีกด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำและผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเว้นจอยกั้นโฟมไว้ก็ได้ ผมจะแนะนำนะครับให้เราเนี่ยเว้นจอยกั้นโฟมไว้จะดีกว่านะครับ ก็คือเราจะเว้นจอยระหว่างรั้วโครงการ แล้วก็ระหว่างตัวบ้านด้วย ตรงนี้เรากั้นโฟมไว้ทั้งหมดเลย เพื่อที่เวลาการทรุดตัวเนี่ยจะได้ไม่ดึงทั้งตัวบ้านแล้วก็รั้วโครงการลงมาด้วยนะครับสำหรับใครที่มีอุปสรรคงานฐานรากแบบนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ